โอเค หลังจากห่างหายกันไปโคตรอภิมหานาน ตอนนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Minecraft สำหรับการสร้าง หมู่บ้านของเราเองนะครับ ซึ่งผมก็อยากลองไอ้เหี้ยรถเสียงรถหวยเอ้ยนี่อะไรอะ เฮ้ย โอ้โห มีของให้เก็บด้วย โอ้โห เต็มเลยอะ อันนี้ก็เป็น Minecraft สร้างหมู่บ้านครับ นะ ที่ผมหายไปนานก็เพราะว่า อ่า มันติดสงกรานต์แล้วก็ติดวันอาทิตย์พร้อมๆกันนะครับ อ่ะ ถามว่าเกมนี้มันเล่นยังไง เดี๋ยวเล่นให้ดูดีกว่า เราสร้างเป็นอันนี้มานะครับ อืม เราจะเอายังไง เออ สร้างไว้อย่างนี้ก็ได้ ปิ้งป่อง แล้วเราก็มานั่งวางอย่างนี้นะครับ จะใช้เพชรทำให้ก็ได้ครับ แล้วเราก็สร้างหมู่บ้านของเราไปเรื่อยๆ ซึ่งจริงๆผมอัดไปแล้วแต่ผมลืมลบคลิปเก่ามันก็เลยไฟล์มีปัญหานิดหน่อยครับ ก็นะ ช่วยไม่ได้ อัดใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร ขอโทษคุณผู้ชมสองรอบแล้วเนี่ย โคตรแย่ อ่า วันนี้มาทำอะไรแหละ ก็คงสร้างบ้าน สร้างบ้านไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะเป็น รูปลักษณ์ของหมู่บ้านน่ะ ให้มันเหมือนหมู่บ้านน่ะ อ่ะ เป้าหมายวันนี้สิ่งก่อสร้างสิบอันนะ น่าจะไม่มากไม่น้อยจนเกินไป สิ่งก่อสร้างนะ ไม่ได้บอกว่าจะเป็นอะไร ก็ รวมรวมของตอนนี้ด้วยนะ ไม่ใช่สร้างสิบอันนะ อันนั้นเกิน เอ่อ เดี๋ยวค่อยนับทีหลังนะครับ อืมฮึ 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 เออ ลืม ลืมไปว่าแคสเกมเขาห้ามเงียบ แต่ว่า ปกติผมก็ไม่ค่อยพูดอะไรสักเท่าไหร่เวลาเล่นเกมนอกจากเล่นกับเพื่อน นะ อ่า จะพูดอะไรดีนะ เออ แล้วก็ที่ผมว่าบอกว่า ไม่ทำซีรีส์เนี่ย เพราะมันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าเป็นเกมนี้ผมอาจจะทำเป็นซีรีส์ก็ได้นะ ผม ง่ายๆว่าอยากเล่นเกมไหนก็ทำเกมนั้นน่ะ ไม่ค่อยสนใจโลกสักเท่าไหร่ ถ้าคลิปไหนวิวดีๆก็อาจจะทำเป็นซีรีส์ก็ได้ แต่ เรื่องของเกมนี้ผมต้องไปศึกษาอีกพอสมควรครับ ยังเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ มันมีใครเคยดูพี่แซมลันชิ่งบ้างอะใน YouTube อะที่เขาทำ Minecraft Colony อันนี้ก็พอๆกันครับ แต่เล่นในโทรศัพท์นะ ซึ่งอันนี้ผมทำอะไรอยู่ผมทำบั๊กอยู่นะครับ มันจะมีบั๊กที่ว่าถ้าไอ้กรอบนี้ขึ้นไม่ว่ามันจะอยู่ตรงไหน แล้วก็คลิกแม่งเลยเอาไกลเกินไป อ่านแล้วคลิกแม่งเลยยังได้โหโคตร อ่า สร้างเสร็จแล้วเป็น stone hut เป็นที่อยู่ครับ อืม เดี๋ยวเราสร้าง tower สร้างฟาร์มดีกว่าไหม เวิร์กช็อป กับฮาสร้างแม่งให้หมดอะวันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเรามีอะไรบ้าง ตอนนี้นะครับเรามี เวิร์กช็อปหนึ่งอัน แล้วก็บ้านเล็กอีกสองหลัง บ้านใหญ่อีกสองหลัง และบ้านโคตรใหญ่อีกหนึ่งหลัง สอง สี่ หก เจ็ด เรามีเจ็ดอันนะครับ ก็จะทำให้มันถึงสิบกัน อ่า ขั้นแรกเราทำบ้านอันนี้ก่อน นะ ให้มันดูเป็นเหมือนหมู่บ้านมากขึ้น ตอนนี้เรายังไม่ต้องเอาเป็นเมืองก็ได้ครับ เราเอาเป็นหมู่บ้านดีกว่า หมู่บ้านกับเมืองต่างกันพอสมควรนะ เออ สำหรับ สำหรับในความคิดผมนะ ก็หมู่บ้านสิบหลังนี่ก็น่าจะถือเป็นหมู่บ้านได้ละมั้ง ใช่ปะ ใครอยู่หมู่บ้านอะไรลอง ลองเม้นมาดูถ้าได้ดูคลิปนี้นะ ก็ลองเม้นเม้นมาดูว่ายังไง หมู่บ้านปกติมันควรประมาณไหนอะไรเงี้ย ก็บอกได้ เพราะผมไม่ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้าน ผมอยู่ในกรุงเทพข้างถนน เฮ้ย หมายถึงบ้านข้างถนน โอเค เสร็จทันแล้ว อุ้ยเฮีย level up เฮีย โอ้โห มีของปลดล็อกเต็มเลย พูดเฮียเยอะจังวะ มันมีแต่ของเพชรอะครับ ผมไม่ทำนะของเพชรอะ blacksmith ว่ะ อันนี้ อันนี้น่าจะต้องทำนะ น่าจะ เอาเฮียมืดแล้ว อ่า งั้นเราจะทำ ทำ อ่า ให้คนเดินมา เข้ามาเข้าตรงนี้ เอ๊บ อย่าไปไหน อ่า อย่าไปไหน โอเค โอ้โห blacksmith เย็ดเคทำอย่างนานน่ะ คือข้างบนมันจะบอกอยู่แล้วว่าต้องใช้บล็อกเท่าไหร่ในการทำ ไอ้เหี้ยสองร้อย ไอ้ตะกี้นี่คนละเรื่องเลย โอเค ผมจะทำอัน อืม ก็เดี๋ยวพัฒนาไปเรื่อยๆนะ แล้วก็เดี๋ยว part นี้ต้องขอไปศึกษาก่อน แต่ว่าเดี๋ยวไม่มีคลิปลง ตอนนี้ก็เกือบอู้แล้ว เพราะมืดขนาดนี้เพิ่งจะมาทำคลิป ฮ่า โคตรแย่ เฮ้ย นาย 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 นายคิมเบอร์รี่ โอ้โห เหมือนรู้จัก ใครนะ คิมเบอร์รี่ เหมือนเคยได้ยินชื่อ ใครรู้จักบ้างครับ คิมเบอร์รี่ กูไม่แน่ใจอะ แล้วมันไม่มี texture แล้วเหรอ ไอสีขาวๆอ่ะ สงสัยจะไม่มีแล้วมั้ง แย่ว่ะ ทำบั๊กไม่ได้เลยเนี่ย หรือว่ามันบั๊กจนกูทำบั๊กไม่ได้ <laughs> พูดเหี้ยอะไรกูเนี่ย ทำบั๊กจนบั๊กไม่ได้ มันบั๊กเลยบั๊กไม่ได้ครับ เออ ต้องพูดอย่างนี้ถึงจะถูกต้อง เดี๋ยวทำหลังคาไปก่อน เพราะหลังคามันทำยาก ผมต้องทำอันยากๆก่อน มันมีซอมบี้ปะ เออว่ะลืมคิดไอ้เหี้ย มีซอมบี้นี่กูเข้าบ้านก็ไม่ได้ครับ เพราะมันไม่ให้วางประตู ไม่น่ามี ไม่น่ามี เป็นเกมสร้างหมู่บ้านไปเรื่อยๆ สร้างผู้คนนู่นนี่นั่นก็น่าสนใจอยู่ คือมันไม่มีกรอบขาวๆแล้วอะ จริงเหรอ เอาจริงเหรอ ไม่มีจริงเหรอ เอางั้นเลยเหรอ เฮ้ยมึงอย่า too far ฟามากไหมมึง เดี๋ยว เดี๋ยวกูพาไปเล่นฟาคาย อืม ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่าติดเรื่องเข้ามหนึ่งอยู่ครับ ก็ผมเพิ่งเข้ามหนึ่งปีนี้นะ คิมเบอร์รี่มึงเป็นอะไรมากไหมเนี่ย กูไม่ได้เรียก คือผมรู้วิธีใช้ เอ็น พี ซี ก็แค่การเรียกอะครับ ผมยังไม่เข้าใจอะไรเท่าไหร่ อ่า สร้าง สร้าง มันจำเป็นไหมที่ต้องใหญ่ขนาดนี้ ว่าแต่ถ้าบล็อกหมดกูจะไปหาจากที่ไหน เออว่ะ คือมันให้มาอย่างละร้อยห้าสิบอัน แต่ว่ามันไม่น่าพอ จะทำ blacksmith ยังไม่พอเลยมั้งเนี่ย ก็ <laughs> ในฐานะที่ blacksmith มันใหญ่มาก เอ่อ จะทำต่อคลิปต่อไปดีไหมเนี่ย แม่งโคตรใหญ่เลยเย็ดเข้ อ่า ได้คนใหม่อีกแล้วครับ ก็กู ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันใช้หลักการอะไรในการได้ villager คนใหม่นะ แต่ผมก็ได้มาสามคนมั้ง นี่คนที่สามมั้ง ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็น่าจะใช่ เออ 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 วาง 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 อ๋อ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนี่ย คลิปแม่งน่าเบื่อชิบเป๋งแน่นอนครับ จังหวะนี้ ผมว่าผมพอรู้นะว่าทำไมถึงไม่มีคนดู เฮ้ย แล้วกูจะขึ้นไปวางยังไงวะ แล้วมึงจำเป็นต้องสูงขนาดนั้นไหมเนี่ย โอ้โห เฮ้ย บั๊กได้แล้ว อ้าว ทำไม มันเกิดอะไรขึ้น I can bug โอ้ มัน too far โอ้ มัน too far อีกแล้ว มันใหญ่เกินไป blacksmith เนี่ย นี่นี่คือ โอ้ เสียงรถแถวบ้านกันนะ ไหนจะเสียงพัดลมอีก ไม่ได้ยินเสียงกูกันพอดี เอ่อ แปะแปะไป แปะแปะไป แปะ แปะแม่งให้หมด แปะแม่งให้หมด เฮ้ย มันทำไมมันใหญ่อย่างวะ เริ่มรำคาญแล้วนะเนี่ย โอ้โห ไปไต่แรงบน อ่า ก็นะ มันเป็นในโทรศัพท์ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ จริงๆ ถ้าใครเคยดู channel ผมเมื่อก่อนที่ผมลงคลิปใน ในคอมอ่ะ จะเห็นว่าผมเคยทำวงจร Minecraft ใช่ป่ะ เออ ผมชอบมากเลย Minecraft เนี่ย ตรง ผมชอบ Minecraft ตรงที่วงจรนะ เพราะมันสามารถทำอะไรได้ หลากหลายมาก นะ แต่ แบบนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน มันฟ้าว่ะที่มันโคตรสูงอะ มึงทำอะไรวะเนี่ย มันใช่ blacksmith เหรอวะเนี่ย ถามตอบ มันคงจะตอบให้กูหรอก เฮ้ย ไม้จะหมดแล้วเนี่ย ทำไงดี เอ้ย แต่ blacksmith ก็จะเสร็จแล้วเหมือนกัน มันจะฟาเหี้ย เฮ้ย อีกสองเม็ด อยู่ไหนวะ ไหนวะ นู่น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  เป็นบล็อกวางพลาดแน่นอน อ๋อ นี่ไง สองเม็ด ที่หายไป โอเค blacksmith complete ครับ โอ้ my god เริ่มเป็นหมู่บ้านยัง เอาอีกสักชิ้นแล้วกัน แต่ว่าความขี้เกียจเริ่มครอบงำนะครับ เอาเป็นง่ายๆ เอา ถ้าง่ายๆ เอาสองชิ้นมา เอ่อ ใช้อะไรเท่าไหร่อ่ะ โอ้โห สองร้อยอีกแล้ว มันขี้เกียจทำแล้วอ่ะ งั้น ทำไอ้นี่อีกสอง แล้วก็ทำสโตร์อีกหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยว ประตูมันอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ย มองไม่ชัด โอเค ทำไอ้นี่สองครับ แล้วก็ทำสโตร์หนึ่ง เออ ไม้ไม่พอ เออ งี้ อันนี้ทำไงอ่ะ คือต้องไปตัดไม้จริงอ่ะ ถ้าไปตัดไม้ผมตัดคลิปเลยนะ <laughs> เดี๋ยวมันจะกินเวลาคลิป เออ ไม่เป็นไร เรายอมทำครับ เอา กูพูดคนเดียวนะเนี่ย คือ คือคน คน คนแถวบ้านเขาหาว่าผมบ้าแล้วเนี่ย นะ นั่งแคสเกม Oh my god holy fuck อืม ฟรีบล็อกใช้สิบห้าเจมครับ เดี๋ยวเราไปไล่เก็บเจมเอาก็ได้ นะ กล่องของขวัญยังอยู่แถวๆนู้นอยู่ แล้วมันฟิลแค่ไม้อย่างเดียวใช่ปะล่ะ โอ้ย เดี๋ยวผมขออนุญาตไปไล่เก็บกล่องแป๊บหนึ่งนะครับ มานี่ มานี่ เป็นของข้าซะ ชวิง ชวิ อ้าว แวตฟิลไทเกน เฮ้ย ทำไมวะ ไอชิปหายแล้วต่อไปกูไม่มีเติมแล้วเนี่ย คงต้องดูวิดีโออะไรอย่างนี้ พลังแห่งวิดีโอสูงส่งยิ่งนัก แต่มันเติมแค่ เจ็ดสิบห้า บล็อกอะ แต่ เจ็ดสิบห้า บล็อกก็น่าจะเกินพอสำหรับคลิปนี้ แต่ว่ามัน เออ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะพอหรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าต้องใช้อะไรบ้าง แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าอะไรพอบ้าง คือไม่ได้เตรียมอะไรทั้งสิ้น นะ อยากแคสก็แคสนะผมอะ คนจริงอยู่แล้ว เออ คนจริงที่ไหนเขาทำอย่างนี้ โอ้ย ทำไมรู้สึกมันสร้างไม่เหมือนกันกับรอบที่แล้ววะ ผมรู้สึกไปเองหรือเปล่า ผมรู้สึกไปเองมั้ง กูว่าไม่ใช่แล้วนะ มันไม่น่าเหมือนกันนะบ้านแต่ละหลัง เฮ้ย ไม่บั๊กไม่ได้ โอเค เนี่ยมันวางรูปบล็อกได้โคตรโกงเลยสัส แต่อย่ากดค้างนะครับ อ่า ตรงไหนอีก เรียบร้อยครับ อ๋อ นี่เป็นแบบสโตน อ๋อ สงสัยกูกดมาผิดอันมั้ง โอเค เริ่มคล้ายๆหมู่บ้านครับ เดี๋ยวสร้างเป็น เอาเป็นไอ้นี่อันหนึ่งหันหันหันอีกอันหนึ่งอะ สัญญาไว้แล้วเราก็ต้องทำอย่างนั้น นี่ครับ เป็น stone hut stone hut กับเวิร์กช็อปเนี่ยมันใช้ได้กัน stone hut ใช้ร้อยสาม เวิร์กช็อปใช้แปดสิบกว่าๆเองทำเวิร์กช็อปก่อนแล้วกัน เวิร์กช็อปเราอีกอันนึงเราจะเอาไว้ ตรงนี้ แปะเขาให้ อืม โอเค ง่ายนี่ง่ายง่าย แปะแปะแปะเข้าไป ไม่มีอะไรจะพูดมาก คือมันเป็นเกมสายสร้างไง ครับผมก็ขี้เกียจตัดต่อทำนู่นทำนี่ น่ารำคาญจังเบย อย่าไปไกลสิฟะ อุ้ย รู้สึกเหมือนจะมีคนขึ้นมา ผมต้องรีบแคสกันเลย ไม่เป็นไร อีกแค่สองหลังเท่านั้น เราก็จะเป็นหมู่บ้านแล้ว อาจจะเป็นไทยแล้ว สร้างไปสร้างไป สร้างไปสร้างไป สร้างไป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  สร้างไป สร้าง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 น้ำมันช้างไอสัตว์ สร้าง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  สร้างไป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  สร้างไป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  สร้างไปเรียบร้อยครับเวิร์กช็อปอีกอันหนึ่ง แล้วก็ สร้างเป็น เอาของโหดมาเลยวะ เนี่ย สองร้อยแปดสิบเจ็ดผมไปทำนอกรอบลอกหลังไมค์กันแล้วกัน โอ้มันมีแต่ของอยากได้แต่มันใช้เพชร <laughs> โคตรเสียใจ ใส่เจียเสียใจ อ่าฮันอีกอันหนึ่งใช่ปะ โอเค เท่านี้หมู่บ้านแล้วก็พอจะมีความอลังนิดนึง อ่ะอยู่ตรงนี้นะ เอาคลิกมั่วๆไปก็ได้ครับ มันไม่ต้องมีทิฐิอะไรมากในการสร้าง ไหนไหนไหนมันสีขาวไหนเราก็กดตามสีขาวไปก็แค่นั้นเองเรื่อยๆชิวๆชิวไป นู่นครับ อาชา สร้างบ้านด้วยความไวแสงอ๋อทอไม่รู้มันวางถูกได้ไงครับไม่ไม่ครับเกมจริงมันวางผิดได้เฮ้ย ไอสัตว์ตกใจ โทษคำหยาบเฮ้ยแต่กูก็หยาบไปเยอะแล้วนะ channel กูมันเละหมดแล้ว ตรงๆคือแม่งโคตรเละอะ channel เนี้ยแต่เราก็จะทำต่อไปด้วยความหน้าด้าน ก็อีกเดี๋ยวก็ถึงวันมอบตัวนะครับไม่มีอะไรมาก มอบตัวแล้วก็เข้าค่ายแล้วก็ รอเข้าโรงเรียนเลย เพราะผมสอบผ่านแล้ว ประมาณนั้นแหละ เฮ้ยมันมัน fill ให้ทุกบล็อกเลยว่ะ โอ้เราต้องไปหาสิบห้าเพชรมาด่วนๆเลย เอาไว้ fill ในรอบต่อไป ผมว่าผมต้องไปเก็บของนอกนอกรอบเยอะมาก บึ้ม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 ไม่โดนโอ้โหไอสัตว์กูวางเองก็ได้ อยู่ในบ้านแหละ บนบนบนนี้โอเค เรียบร้อย คลิปกี่นาทีแล้วเนี่ยสิบแปดเหรอ อ่ะพอแค่นี้แล้วกัน จบคลิปครับ ลาก่อย